สวัสดีครับนักเรียนมาพบกับครูณัฐพล บัวอุไรหรือครูโจ๊กนะครับวันนี้เราอยู่ที่วิชาเทคโนโลยีหรือวิทยาการคำนวณม หก และวันนี้จะเป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่น่าจะเป็นเรื่องใหม่สำหรับนักเรียนหลายๆคนเลยก็คือเรื่องของบล็อกเชนครับ คราวนี้ในเรื่องบล็อกเชนเนี้ยมันอยู่ในส่วนไหนในหัวข้อที่เราเรียนกันมาล่ะนะในหัวข้อที่เราเรียนก็คือเรื่องของนวัตกรรมและการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีนะในครั้งที่ผ่านมาเราได้รู้จักบริการคลาวด์ไปแล้วซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่เกิดใหม่ และเราได้ทดลองใช้บริการคลาวด์บน Google Drive ไปแล้วใช่ไหมครับหลังจากรู้จักบริการคลาวด์ใช้บริการคลาวด์ได้อย่างปลอดภัยแล้ว เทคโนโลยีเกิดใหม่อีกตัวหนึ่งที่นักเรียนควรจะรู้จักก็คือเทคโนโลยีบล็อกเชนนั่นเองครับแต่ก่อนอื่นเลยครูอยากให้นักเรียนมาร่วมกันสนทนาเกี่ยวกับการใช้งานเว็บเพจโปรแกรมหรือแอปพลิเคชันและก็ตอบคำถามดังนี้ครับถ้าหากนักเรียนเคยเข้าใช้งานเว็บเพจเคยใช้โปรแกรมหรือแอปพลิเคชันต่างๆ คำถามแรกก็คือนักเรียนเคยเข้าใช้งานเว็บไซต์ แล้วไม่สามารถดูข้อมูลได้ โดยจะต้องทำการร้องขอหน้าเพจโดยการกรอก ยู อาร์ แอล เพื่อเข้าชมเพจที่ต้องการหรือไม่ครับ เคยไหมครับพูดง่ายๆว่าเคยกรอก ยู อาร์ แอล เข้าชมเพจที่เราต้องการเคยหรือไม่ครับ ใครเคยยกมือส่วนใหญ่น่าจะเคยถูกไหม เพราะอะไรเพราะเวลาเราเข้าเว็บเราก็ต้องกรอก ยู อาร์ แอล ที่เราต้องการใช่ไหมครับคราวนี้คำถามต่อไปก็คือนักเรียนคิดว่าการส่งข้อความผ่าน Facebook Messenger หรือ ไลน์ เนี่ย มีความปลอดภัยหรือไม่เพราะอะไร การส่งข้อความผ่าน Facebook Messenger ไลน์ ปลอดภัยไหมครับ ก็น่าจะปลอดภัยระดับหนึ่งเนอะหรืออาจจะเรียกว่าไม่ปลอดภัยก็ได้ ถ้าอะไรถ้าข้อมูลเหล่านั้นถูกรั่วไหลเพราะอะไรครับเพราะข้อมูลที่เราส่งข้อความนั้นน่ะถูกส่งไปยังเซิร์ฟเวอร์ของบริการนั้นๆคราวนี้ข้อความที่เราพิมพ์แล้วก็ส่งไปยังเซิร์ฟเวอร์เนี่ยนักเรียนคิดว่ามันมีโอกาสที่จะถูกโจรกรรมถูกขโมยข้อมูลไหมครับ น่าจะมีโอกาสใช่ไหมดังนั้นบริการเหล่านี้อาจจะไม่ปลอดภัยก็ได้ถ้ามีการถูกโจรกรรมข้อมูลหรือทำให้ข้อมูลนั้นรั่วไหล อ่านี่ก็คือประเด็นปัญหา ที่เราพบเจอกันในปัจจุบันคราวนี้ บล็อกเชนเข้ามาช่วยอะไรหรือบล็อกเชนคืออะไรล่ะ นะคำถามตัวโตๆนี้ครับบล็อกเชนคืออะไร หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินแต่ยังไม่เคยค้นคว้าหาข้อมูลนะครับ ครูอยากจะให้นักเรียนลองค้นคว้าหาข้อมูลโดยการสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับบล็อกเชน ว่าบล็อกเชนเนี่ยคืออะไร แล้วก็ตรวจสอบข้อมูลที่หาได้นำมาสนทนาร่วมกันนำมาหาข้อสรุปร่วมกันกับเพื่อนครับครูให้เวลาตรงนี้ในการให้นักเรียนค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับบล็อกเชนห้านาทีครับเชิญครับ หลังจากที่นักเรียนค้นหาข้อมูลแล้วได้ข้อสรุปไหมครับว่าบล็อกเชนคืออะไรก่อนอื่นเลยครูอยากให้นักเรียนทำความเข้าใจเกี่ยวกับระบบการแลกเปลี่ยนข้อมูลแบบเดิมก่อนนะครับและระบบที่เราใช้กันอยู่แบบเดิมเนี่ยจะเป็นระบบที่เรียกว่าระบบรวมศูนย์ในลักษณะของ Client Server โดยการที่เซิร์ฟเวอร์เป็นผู้ดำเนินการต่อให้บริการนั้นๆเมื่อมีผู้ร้องขอครับ เช่นอะไรครับนะเช่น เว็บไซต์จะมีหลักการที่ผู้ใช้ร้องขอเพื่อเข้าชมเว็บโดยการป้อน ยู อาร์ แอล อ่าเราต้องการเข้าถึงเว็บใดๆเราต้องป้อน ยู อาร์ แอล ใช่ไหมครับ เว็บแอปพลิเคชันหรือบริการต่างๆมีหลักการโดยที่ผู้ใช้ร้องขอหน้าเว็บที่เป็นโปรแกรมเช่น การคำนวณตาราง การทำสไลด์นำเสนอการทำแอนิเมชันโดยแอปพลิเคชันที่ผู้ใช้งานนั้นไม่ได้ติดตั้งอยู่บนเครื่องของผู้ใช้เลย นะเช่นอะไรครับนึกภาพนะเช่นเราจะใช้งาน Google Sheet Google Doc นะใช้งานเครื่องมือออนไลน์โปรแกรมนั้นไม่ได้อยู่ที่เราใช่ไหม เราต้องไปร้องขอเพื่อใช้งานผ่านระบบเครือข่าย หรือแอปพลิเคชันข้อความเช่น Facebook Messenger ไลน์ WhatsApp ทั้งหลายเนี่ยดูเหมือนว่านักเรียนจะส่งข้อมูลไปยังผู้รับแต่จริงๆแล้วแอปพลิเคชันเหล่านั้นทำการเชื่อมต่อกับเซิร์ฟเวอร์หรือหน่วยประมวลผลหลักที่รับข้อความต่างๆของผู้ใช้ในระบบทั้งหมด และกระจายส่งต่อไปยังปลายทางอีกทีหนึ่ง ดังนั้นหมายความว่าอะไรหมายความว่าข้อความที่นักเรียนส่งเนี่ยไม่ได้ไปยังผู้รับโดยตรงแต่ไปยังเซิร์ฟเวอร์ก่อนใช่ไหม อ่านี่ก็คือปัญหาหลักๆของระบบเดิมๆที่เราใช้อยู่ครับจึงเกิดคำถามขึ้นมาว่าเอ๊ะ การทำงานของระบบเหล่านี้ สิทธิ ในข้อมูลใครเป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์ ความอิสระของข้อมูลหรือความลับในข้อมูลระหว่างทั้งสองฝ่ายคือผู้รับกับผู้ส่งเนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้ โดยไม่ผ่านตัวกลางได้หรือไม่ นะส่งให้ผู้รับโดยตรงเลยไม่ผ่านตัวกลางไม่ต้องเอาข้อความเราไปฝากไว้ที่เซิร์ฟเวอร์ก่อนเพราะอาจจะรั่วไหลได้ สำเนาของข้อมูลที่แลกเปลี่ยนกันนั้นเก็บบันทึกอยู่ที่ใด เจ้าของข้อมูลสามารถเก็บบันทึกและตรวจสอบได้ตลอดเวลาหรือไม่ การเปลี่ยนแปลงข้อมูลที่รับส่งกันระหว่างสองบุคคลหรือมากกว่านั้นไม่จำเป็นต้องให้ตัวกลางเป็นผู้ดำเนินการได้หรือไม่ครับ เราไม่อยากให้ข้อมูลเรารั่วไหลอ่ะไม่มีตัวกลางได้ไหม หลักการของตัวกลางนั้นดูเหมือนว่าจะเป็นผู้ที่เก็บรักษาข้อมูลของผู้ใช้บริการทั้งหมดแต่เพียงผู้เดียวใช่ไหมครับ นะผู้ใช้ทั้งหมดเนี่ยจะมีวิธีการจัดเก็บข้อมูลของตนเอง โดยต้องไม่สามารถแก้ไขลบหรือเปลี่ยนแปลงข้อมูลก่อนหน้าได้โดยผู้ใช้ทุกคนมีอิสระในการจัดเก็บข้อมูลต่างๆได้เองทั้งหมด ผู้อื่นไม่สามารถทำการเปลี่ยนแปลงได้ นะครับจะเป็นไปได้หรือไม่ นี่คือคำถามที่เกิดขึ้นว่าเอ๊ะจะเป็นไปได้ไหมเพื่อความปลอดภัยของข้อมูลของเรา คราวนี้ เทคโนโลยีบล็อกเชนเนี่ยจึงเกิดขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาเหล่านั้นครับ นะแก้ปัญหาเหล่านั้นได้อย่างไรล่ะประเด็นที่เป็นปัญหาข้างต้นนะครับจึงมีกลุ่มผู้พัฒนาโดยใช้นามแฝงในชื่อของซาโตชิ นากาโมโตะ ซึ่งได้ประดิษฐ์วิธีการในการรับประกันความปลอดภัยในการทำรายการหรือธุรกรรมข้อมูลโดยใช้ชื่อว่าบล็อกเชนขึ้นมาในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ครับหรือคริสตศักราช สองพันแปด โดยหลักการนี้จะไม่มีตัวกลางในการจัดการที่เรียกว่าระบบประมวลผลแบบกระจายซึ่งไม่มีแบบศูนย์รวมในลักษณะของ Client Server แล้ว นักเรียนจะเห็นว่าหลักการนี้แตกต่างจากบริการคลาวด์ที่มีตัวกลางในการจัดการใช่ไหมครับนะเช่น Google บริการจัดการข้อมูลบริหารจัดการข้อมูลของเรา หลักการของบล็อกเชนนั้นจะมุ่งเน้นไปใช้ในการจัดการธุรกรรมทางเอกสารที่ ลักษณะเป็นรายการบัญชีแยกประเภท หรือทะเบียนรายการที่มีความสำคัญต่อธุรกรรมเช่นการซื้อขายเอกสารเอกสารสัญญาต่างๆก็จะทำให้วิธีการส่งข้อมูลต่างๆเหล่านี้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น นะครับซึ่งจะมีวิธีการประมวลผลอยู่สามรูปแบบคือแบบศูนย์รวม แบบแยกศูนย์และแบบกระจาย และนี่ก็คือรูปแบบวิธีการประมวลผลข้อมูลของบล็อกเชนทั้งสามรูปแบบครับแบบแรกจะเป็นแบบรวมศูนย์นักเรียนสังเกตนะครับแบบรวมศูนย์จะมีจุดศูนย์กลางแล้วก็กระจายออกไปนะครับการประมวลผลแบบนี้นะครับเป็นการประมวลผลกลางที่ทำหน้าที่ในการให้บริการทั้งหมดแก่ลูกข่าย หมายความว่าอะไรครับจะมีเครื่องเซิร์ฟเวอร์ใหญ่ๆตรงกลางที่เดียวแล้วแตกกิ่งก้านสาขาออกไปไปยังลูกข่ายเลย แบบนี้เรียกว่าแบบรวมศูนย์ครับ แบบที่สองเรียกว่าแบบแยกศูนย์ แบบแยกศูนย์หมายความว่ามีการแยกตัวของการประมวลผลเป็นแขนงแตกออกมาแต่ยังมีตัวกลางของกลุ่มลูกข่ายอยู่ แตกกิ่งออกไปแต่ในแต่ละกิ่งครับในแต่ละก้อนยังมีตัวกลางของลูกข่ายอยู่ในการบริหารจัดการครับ นะและแบบที่สามครับเป็นแบบกระจาย แบบกระจายคือมีการเชื่อมต่อกันทั้งหมดเลยในลักษณะของเมส ลักษณะของ mesh นักเรียนสังเกตนะครับ ทุก node จะมีการเชื่อมต่อถึงกันและกัน นะซึ่งแต่ละ node มีความสำคัญเท่ากันหมดครับ ไม่มีใครเป็นแม่ข่าย ไม่มีใครเป็นลูกข่ายนะมีการเชื่อมต่อถึงกันหมดเลย นี่คือรูปแบบวิธีการประมวลผลข้อมูลในรูปแบบบล็อกเชนทั้ง สาม รูปแบบครับ คราวนี้หลักการทำงานของเทคโนโลยีสารสนเทศเนี่ยที่นักเรียนได้ใช้งานออนไลน์กันอยู่ในปัจจุบัน จะมีลักษณะที่เรียกว่าสถาปัตยกรรม Client Server เกือบทั้งสิ้น โดยมีตัวกลางในการประมวลผล หรือรองรับการร้องขอในการเชื่อมต่อบริการนั้นๆ ผู้ใช้จะเรียกว่า Client หรือลูกค้า ส่วนเซิร์ฟเวอร์นั้นคือบริการเช่นเว็บเพจ ระบบอีเมล แอปพลิเคชันต่างๆนะครับ ลูกค้าหรือผู้ใช้จะต้องเชื่อมต่อผ่านไปยังเซิร์ฟเวอร์ที่ให้บริการทุกครั้งในการใช้งาน ดังรูปที่นักเรียนเห็นต่อไปนี้ครับ นะนักเรียนจะใช้บริการของอะไร นักเรียนจะต้องวิ่งไปที่เซิร์ฟเวอร์นั้นก่อน แล้วให้เซิร์ฟเวอร์บริหารจัดการส่งต่อข้อมูลให้เราไปยังปลายทางอีกทีหนึ่งครับ ดังนั้นเซิร์ฟเวอร์คือตัวกลางในการดำเนินงานทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นการส่งรับข้อมูล ส่วนเรื่องของการเก็บข้อมูลเอกสาร การประมวลผลต่างๆ ส่วนหนึ่งอาจเกิดขึ้นในฝั่งของผู้ใช้งานก็ได้ หรือบางส่วนอาจจะเกิดขึ้นที่เซิร์ฟเวอร์เพื่อประมวลผลและก็ส่งต่อก็ได้ครับ คราวนี้ในการ ส่งต่อข้อมูลทั้งหลายเนี่ยนักเรียนจะเห็นว่ามีตัวกลาง ปัญหาที่เกิดขึ้นคืออะไร อาจจะมีการหลุดรั่วของข้อมูล อาจจะมีการส่งต่อข้อมูลที่ไม่ถูกต้องก็ได้ นะครับบล็อกเชนจึงเป็นเทคโนโลยีที่เข้ามาแก้ปัญหาในส่วนตรงนี้นั่นเองครับ คราวนี้กิจกรรมต่อไปก็คืออยากจะให้นักเรียนเนี่ยมาร่วมกันวิเคราะห์ และก็พิจารณาว่าเทคโนโลยีบล็อกเชนเนี่ยมันมีจุดเด่นต่างจากระบบฐานข้อมูลทั่วไปอย่างไร จากที่นักเรียนฟังครูอธิบายมาข้างต้น ได้ค้นคว้าหาข้อมูลเกี่ยวกับบล็อกเชนมาแล้วข้างต้น อยากให้นักเรียนลองมาวิเคราะห์ และก็มาเปรียบเทียบดูซิว่าเทคโนโลยีบล็อกเชนมีจุดเด่นต่างจากระบบฐานข้อมูลทั่วไปอย่างไร อ่าแล้วก็นำมาออกแบบเป็นแผนภาพความคิดง่ายๆ ให้ตัวเองเข้าใจดูครับ นะครูให้เวลานักเรียนลองทำตรงนี้เนอะสักห้านาทีนะอ่ะเริ่มครับ นะหลังจากที่นักเรียนทำ mind mapping ของตัวเองแล้ว เกี่ยวกับจุดเด่นของบล็อกเชน ลองมาดูซิว่าจะสอดคล้องจะใกล้เคียงหรือจะตรงกับครูหรือไม่นะครับ จุดเด่นของเทคโนโลยีบล็อกเชนก็คืออย่างแรกนะครับ เรามาดูซิคืออะไร คือการแชร์ข้อมูลสู่สาธารณะ มีระบบดูแลข้อมูลที่เรียกว่าบล็อกครับ และมีความสามารถในการตรวจสอบและจัดการข้อมูลรายการธุรกรรม โดยการเข้ารหัสแบบ hash อ่ามี keyword ใหม่มาอีกแล้ว การเข้ารหัสแบบ hash คืออะไร เดี๋ยวเรามาดูกันเนอะในลำดับต่อๆไปนะครับ แต่ตอนนี้ให้นักเรียนเห็นจุดเด่นอย่างแรกของมันก่อน อย่างที่สองก็คือ ข้อมูลมีความปลอดภัยสูง อย่างที่สามครับ ไม่มีศูนย์กลางในการตรวจสอบข้อมูลรายการที่เกิดขึ้นแล้ว นะไม่ต้องเอาข้อมูลเราไปพักที่เซิร์ฟเวอร์ แล้วก็ส่งต่อแล้วส่งถึงกันโดยตรงได้เลย สี่ครับมีความน่าเชื่อถือด้วยหลักการที่ไม่มีศูนย์กลางในการจัดเก็บข้อมูลครับ และแบบที่ห้าก็คือการทำงานของระบบเนี่ยเป็นแบบอัตโนมัตินะ นะเราไม่ต้องสั่งงานสั่งการมันบ่อยๆครับระบบทำงานให้เราแบบอัตโนมัตินี่คือจุดเด่นของเทคโนโลยีบล็อกเชน คราวนี้หลังจากที่นักเรียนได้วาด mind mapping ของตัวเองแล้วก็ดู mind mapping ของตัวของที่ครูได้ออกแบบไว้แล้วนะครับนักเรียนคงจะเห็นจุดเด่นของเทคโนโลยีบล็อกเชนไปแล้วคราวนี้เรามาสรุปความคิดรวบยอดเกี่ยวกับเทคโนโลยีบล็อกเชนกันว่าเอ๊ะมันคืออะไร มันมีลักษณะสำคัญอย่างไร เทคโนโลยีบล็อกเชนก็คือ เป็นเทคโนโลยีที่สร้างความปลอดภัยให้แก่ข้อมูลในการทำรายการหรือธุรกรรมข้อมูล และสามารถประยุกต์ใช้กับบริการอื่นๆได้อีกหลายบริการเลยใช่ไหมครับนะจากที่นักเรียนไปค้นคว้าหาข้อมูลมานักเรียนจะเห็นว่า เทคโนโลยีบล็อกเชนถูกนำไปใช้ในบริการหรือในระบบหรือในห้างร้านบริษัทอื่นๆแล้วนะในปัจจุบันนะครับ คราวนี้หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้ไปแล้วเรามาลองทำกิจกรรมตัวอย่างบล็อกเชนต่อไปนี้ครับ กิจกรรมต่อไปนี้เราจะทำกิจกรรมเป็นกลุ่มกลุ่มละห้าคนหรือไม่เกินห้าคนนะครับ นะให้นักเรียนแบ่งกลุ่มกลุ่มละห้าคนนะครับไม่เกินนี้หลังจากที่แบ่งกลุ่มแล้วให้นักเรียนค้นหาบล็อกเชนที่ถูกนำมาใช้ในปัจจุบัน นะบล็อกเชนนี่คือเทคโนโลยี นะครับอย่างเช่นครูบอกว่ารถยนต์รถยนต์คือเทคโนโลยีแต่คราวนี้รถยนต์มันจะมียี่ห้อหลายๆยี่ห้อใช่ไหมครับบล็อกเชนก็เช่นเดียวกันบล็อกเชนก็จะมีคนที่นำไปพัฒนานำไปใช้และก็ตั้งเป็นชื่อในรูปแบบต่างๆครูให้นักเรียนแต่ละกลุ่มค้นหาบล็อกเชนที่ถูกนำมาใช้ในปัจจุบัน จัดทำข้อมูลในรูปแบบของอินโฟกราฟิกครับเลือกมาแค่ รูปแบบเดียวนะ ของอะไรก็ได้นะครับแบบเดียวเอามาทำในรูปแบบของอินโฟกราฟิก นะครับทั้งห้าคนช่วยกันนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับบล็อกเชนที่เลือก นะครับโดยทำใน Google Slide ก็ได้หรือใน ซอฟต์แวร์แอปพลิเคชันอื่นๆที่นักเรียนถนัดก็ได้ครับ นะให้นักเรียนนำเสนอเกี่ยวกับบล็อกเชนนั้นๆลองดูนะครับว่าจะนำเสนอได้น่าสนใจและเข้าใจบล็อกเชนนั้นๆได้ง่ายมากขึ้นหรือไม่ คราวนี้หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้ถึงตรงนี้แล้วเรามาสรุปความรู้กันหน่อยว่าในครั้งนี้นักเรียนได้เรียนรู้เรื่องอะไรไปสิ่งที่นักเรียนได้เรียนรู้ก็คือบล็อกเชน อ่าแล้วบล็อกเชนคืออะไรครับสามารถตอบเป็นคำจำกัดความของตนเองได้หรือไม่ บล็อกเชนคืออะไรครับ บล็อกเชนคือเทคโนโลยีไหมครับ คือเทคโนโลยีแน่นอน คือเทคโนโลยีที่เข้ามาช่วยในด้านไหนครับ ในด้านการรับส่งข้อมูลในด้านการทำธุรกรรมเอกสารออนไลน์ต่างๆ ที่ทำให้เราเชื่อมั่นว่าข้อมูลนั้นๆจะมีความปลอดภัยมากขึ้นใช่ไหมครับ ลักษณะสำคัญของบล็อกเชนเป็นอย่างไรครับ ตอบได้ไหมครับ ถ้ายังงงๆอยู่ยังตอบไม่ได้หรือยังสับสนลองย้อนกลับไปดูนะว่าเอ๊ะลักษณะสำคัญของบล็อกเชนเป็นอย่างไร นักเรียนจะตอบข้อนี้ได้ นักเรียนลองเปรียบเทียบกับเทคโนโลยีเดิม เช่นการเข้าเว็บ การส่งข้อความแบบเดิมผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ นักเรียนจะเห็นลักษณะสำคัญของบล็อกเชนแล้วว่าแตกต่างจากเทคโนโลยี นั้นๆอย่างไร หรือเทคโนโลยีเดิมอย่างไร หรือเทคโนโลยีที่เรียกว่า Client Server อย่างไร นะครับ นี่ก็คือความรู้ที่เราได้เรียนกันไปในครั้งนี้นะครับ หลังจากที่นักเรียนสรุปองค์ความรู้แล้ว นักเรียนได้ทำกิจกรรมไปแล้ว นักเรียนได้ทำอินโฟกราฟิกไปแล้ว ครูอยากจะให้นักเรียนแต่ละกลุ่มเนี่ยนำอินโฟกราฟิกของแต่ละกลุ่มมาลองนำเสนอหน้าชั้นเรียนครับนะกลุ่มละไม่เกิน ห้า นาทีนะ ลองดูซิว่าแต่ละกลุ่มนำเสนอบล็อกเชนของอะไร ลักษณะสำคัญของบล็อกเชนนั้นเป็นอย่างไร แล้วเดี๋ยวเรามาแลกเปลี่ยนอภิอภิปรายแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันครับ และสุดท้ายนี้เรามาลองประเมินคุณค่าความรู้ โดยนำความรู้ที่ได้จากเรื่องเทคโนโลยีบล็อกเชนเนี่ย มาพูดคุยกันหน่อยสิว่าเอ๊ะเทคโนโลยีบล็อกเชนเนี่ย มันมีความสำคัญไหมครับในปัจจุบัน มีความสำคัญไหมครับ น่าจะสำคัญ นะสำคัญอย่างไรครับ มันช่วยให้การสื่อสารของเรา การทำธุรกรรม การทำเอกสารออนไลน์ของเราปลอดภัยมากขึ้นไหมครับ ปลอดภัยมากขึ้นนะ ส่วนเราจะเลือกใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนของอะไรนั้น ก็ขึ้นอยู่กับเราและ หรือขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของงานนั้นๆ นี่คือเรื่องเกี่ยวกับบล็อกเชนทั้งหมด แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในตอนต่อไปนะครับ ว่าเราจะมีวิธีการเริ่มต้นใช้งานบล็อกเชนอย่างไร และรู้จักบล็อกเชนให้มากขึ้นได้อย่างไรในตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ